รีวิวเรื่องบ้านๆกับคุณวอ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในรายการรีวิวเรื่องบ้านๆกับผมคุณวอนะครับวันนี้ผมยังรีวิวแบบบ้านของกลุ่ม Built To Build นะครับซึ่งเป็นแบบบ้านที่ค่อนข้างมีความสวยงามโดดเด่นโมเดิร์นแล้วก็ที่สำคัญขายดีมากนะครับวันนี้เนี่ยผมอยู่ ด้านหน้าผมเนี่ยจะเป็นโมเดลของแบบบ้านบุรีภิรมย์ของบางกอก House Builder นะครับแบบบ้านบุรีภิรมย์เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของสไตล์แบบบ้านนะครับเป็น contemporary style นะครับที่สำคัญก็คือมีความโดดเด่นของ ห้องกระจกด้านข้าง ซึ่งเป็น living room หรือจะเป็นห้องรับแขก ซึ่งเป็น double volume ที่มีเพดานค่อนข้างสูงนะครับแล้วที่สำคัญคือระเบียงด้านหน้าเนี่ยเป็นระเบียงยาวนะครับให้ความโดดเด่นให้ความ grand ให้ความโมเดิร์นเมื่อ ผู้พบเห็นผ่านไปมาเนี่ยผมว่าบ้านบุรีภิรมย์เนี่ยสะดุดตาอย่างแน่นอนนะครับแบบบ้านบุรีภิรมย์ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ 550 ตารางเมตร พื้นที่ดินนะครับอยู่ประมาณ 100 ตารางวาขึ้นไป ที่สำคัญคือ 6 นอน 7 น้ำ และมีที่จอดรถนะครับ 3 คันนะครับอยู่ภายในอุโมงค์ใต้ตัวบ้าน เพียบพร้อมนะครับแล้วก็ให้ความสมบูรณ์แบบของตัวบ้านบุรีภิรมย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันภายในกันนะครับทั้งชั้นล่างชั้นบนว่ามีจุดเด่นมีอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็เอื้อประโยชน์ในพื้นที่ใช้สอยของแบบบ้านบุรีภิรมย์ของบางกอกเฮาส์บิลเดอร์เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของฟังก์ชันภายในนะครับ ผมคงจะเริ่มฟังก์ชันของชั้นล่างแล้วก็ต่อเนื่องขึ้นไปชั้นบนนะครับ เราไปดูฟังก์ชันภายในของชั้นล่างเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราคงเห็นตัวที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถบ้านบุรีภิรมย์เนี่ยนะครับมี จอดรถได้ถึง 3 คันนะครับ บนพื้นที่ 8.5 คูณ 6.5 เมตรนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับและมีความกว้างสามารถจอดรถคันใหญ่ได้ถึง 3 คันนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการเปิดปิดประตูด้วยนะครับ บ้านบุรีภิรมย์เนี่ยค่อนข้างจะมีความโดดเด่นของความ grand นะครับ เราเดินเข้าสมมติมีแขกมาเราเดินเข้าหน้าบ้านจะพบโถงนะครับเป็นโถงต้อนรับตรงด้านหน้านะครับ โถงเนี่ยมีพื้นที่อยู่ที่3คูณ5เมตร ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว สามารถเป็นจุดพักคอยของแขก แล้วก็รับรองแขก ในเบื้องต้นได้นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นห้องรับแขกนะครับ ซึ่งมีขนาด 4.5 คูณ 5 เมตร ห้องรับแขกเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นพื้นที่พิเศษนะครับ ซึ่งมีเป็นลักษณะของ double volume มีเพดานสูง และเป็นไฮไลท์ของบ้านบุรีภิรมย์หลังนี้นะครับ ซึ่งสวยมากและมีความโดดเด่นนะครับ ซึ่งแน่นอนล่ะถ้าเราเอาโคม chandelier อะไรมาห้อยไว้เนี่ยโอ้จะดู grand และดูสวยงามมากนะครับ สำหรับพื้นที่ของบ้านหลังนี้เมื่อเราเดินต่อเชื่อมเข้าไปจากโถงนะครับ เราก็จะพบว่าจะมีเป็น multi-purpose เป็นโถงขนาดใหญ่อยู่ที่พื้นที่ 6.5 คูณ 3 เมตร โถงเนี่ยบนพื้นฐานของทางสถาปนิกเองเนี่ยก็จะให้เป็นห้องเตรียมอาหารนะครับ ห้องอาหารรวมถึงห้อง living room ในตัวเดียวกัน แต่แน่นอนแหละสำหรับท่านที่อยากจะทำห้องหลังนี้เป็นลักษณะอื่นๆเนี่ยก็ย่อมทำได้ จัดทำเป็นห้องอาหารขนาดใหญ่เพื่อรับรองแขกหรือเพื่อนเนี่ยเป็น meeting เนี่ยได้ดีทีเดียวนะครับ หรือเราจะทำเป็นลักษณะเป็น island เป็นครัวฝรั่ง แล้วก็โถงๆมีการมีปาร์ตี้มี meeting room กัน อันนี้ก็เหมาะอย่างมากๆนะครับ และพิเศษสุดในด้านปีกขวาของบ้านบุรีภิรมย์เนี่ยเราจะเห็นว่ามีห้องนอนขนาดใหญ่ของชั้นล่างนะครับ ซึ่งเป็นห้องนอนเพื่อไว้รับรองแขก หรือ บนพื้นฐานของเจ้าของบ้านเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเป็นผู้สูงอายุ ก็สามารถจะใช้ห้องนี้เป็นห้องที่อยู่อาศัยได้เลยนะครับ มีขนาดพื้นที่ถึง 4.5 คูณ 7.5 ตารางเมตรที่สำคัญคือมีห้องน้ำในตัว แล้วก็มี walk-in to closet อยู่ในตัวด้วย เป็นห้องนอนที่ขนาดใหญ่นะครับ ผมคิดว่า เหมาะสมแล้วก็ค่อนข้างจะดีมากสำหรับห้องนอนนี้นะครับ ทีนี้เราถัดไปเราจะไปดูด้านปีกซ้ายของตัวบ้านนะครับ เมื่อเราจอดรถนะครับสำหรับคนที่อยู่ในบ้านเองก็สามารถจะมีประตูรอง เปิดประตูรองขึ้นมาเนี่ยก็สามารถจะพบกับแบบที่ผมบอก จะเจอ multi-purpose ซึ่งเป็นห้องเตรียมอาหาร ห้องอาหารแล้วก็ living room นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของห้องแม่บ้านนะครับ ห้องครัวห้องซักรีดรวมถึง ห้องน้ำของแม่บ้านนะครับ อันนี้คือส่วนของชั้นล่างของบุรีภิรมย์ซึ่งโอ้โหมีรายละเอียด มีตัวฟังก์ชัน มีห้อง มีพื้นที่อย่างหลากหลายที่สำคัญแบบที่ผมบอกว่า มีโถงที่เป็นห้องรับรองแขกเนี่ยที่มีเป็น double volume สวยงามมาก มองจากด้านนอกเข้ามา เปิดไฟตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โห ผมจะบอกว่าเท่สุดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชั้นบนกันว่าชั้นบนเนี่ยจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างเราขึ้นชั้นบนกันไปครับ สำหรับชั้นบนนะครับ เมื่อเราขึ้นจากบันไดเนี่ยนะครับขึ้นไปชั้นบนเนี่ยเราจะมีโถงนะครับเป็น corridor ตรงสู่ส่วนกลาง ที่สำคัญนะครับ ชั้นบนเนี่ยมีห้องนอนทั้งสิ้น 4 ห้องนอน โอ้ไม่น่าเชื่อครับมีห้องนอน บ้านบุรีภิรมย์มีห้องนอนข้างบน 4 ห้องนอนนะครับ ผมขอเริ่มที่ Master Bedroom ห้องนอนใหญ่ก่อนนะครับ ห้องนอนใหญ่เนี่ยนะครับจะมีพื้นที่อยู่ที่ 8.5 คูณ 5.5 เมตรนะครับ พื้นที่อยู่ที่ 42.5 ตารางเมตร ใหญ่นะครับแบบที่บอกห้องนอนค่อนข้างใหญ่ และที่สำคัญมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำของ Master Bedroom เนี่ยใหญ่มากๆสำหรับที่ท่านที่ชอบห้องนอนใหญ่ ๆ ห้องน้ำใหญ่ ๆ บุรีภิรมย์นี่เลยครับ Perfect มาก ห้องน้ำนะครับ3คูณ 2.6 เมตร ก็คือประมาณ 8 ตารางเมตรนะครับ ผมเรียนให้ทราบว่าสามารถใส่ทั้ง shower room หรือบางท่านชอบแช่จากุซซี่เอาไปใส่ได้เลยครับสำหรับ master room ของบุรีภิรมย์นะครับ และที่สำคัญในลักษณะของส่วนของหน้าห้องน้ำเนี่ยก็ยังเป็น walk in to closet สามารถแบ่งเป็นห้องเสื้อผ้าได้ในตัวอีกนะครับ แล้วที่สำคัญคือมีระเบียงหน้าห้องนอน โอ้โห เป็นไฮไลท์ทุกอย่างเลยนะครับ คือ พร้อมพรั่งนะครับ ระเบียงเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างยาวนะครับ อยู่ที่ 5.5 นะครับ คูณประมาณ 1.25 เมตรนะครับ ก็สามารถที่จะออกมาเดินรับลมตอนเช้าสุดยอดครับ ถัดไปครับ ไปที่ห้องนอน 2 นะครับ ห้องนอน 2 แน่นอน ก็เช่นเดียวกันมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนอน 2 เนี่ยมีขนาดทั้งสิ้นอยู่ที่ 5.5 คูณ 6.5 เล็กกว่าห้อง Master Bedroom อยู่อีกนิดหนึ่งนะครับ เป็นห้องนอนรอง นะครับ ทีนี้เราถัดออกไปนะครับ ก็ไปที่ห้องนอน 3 ห้องนอน 3 ก็มีห้องน้ำในตัวอีกนะครับ ห้องนอน 3 ในขนาด6คูณ 3.5 นะครับ อยู่ที่ 21 ตารางเมตร ก็รองมาอีกหน่อยหนึ่งเล็กมาอีกหน่อยหนึ่งมีพื้นที่ห้องน้ำอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรคูณ 2.5 แบบที่ผมบอกว่า ออกแบบบ้านบุรีภิรมย์เนี่ยเราออกแบบให้ห้องนอนเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ ห้องน้ำเราก็ค่อนข้างใหญ่เช่นกันนะครับ เพื่อจะเข้าไปแล้วไม่อึดอัดนะครับ สามารถใช้ทำกิจกรรมในห้องน้ำส่วนตัวของเราได้อย่างดี แล้วก็ ใช้เวลาตรงนั้นได้ค่อนข้างสบายนะครับ ถัดออกมาจากห้องนอน 3 ผมขอข้ามไปที่ห้องนอน 4 เลยสำหรับห้องนอน 4 เป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่อีกห้องหนึ่งนะครับ มีขนาดอยู่ที่ 4.5 คูณ 7.5 ผมเชื่อว่ามีเป็นห้องถึงเป็นห้องนอน 4 แต่มีพื้นที่เป็นลำดับ 2 รองจาก Master Bedroom นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีห้องน้ำที่ ขนาดอยู่ที่2คูณ3เมตรนะครับ แล้วก็มีห้องแต่งตัวอยู่หน้าห้องน้ำห้องนอน 4 นี่ผมเชื่อว่าเป็นห้องนอนที่เป็นรองอ่ะรอง Master Bedroom ทีเดียวนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีระเบียงในตัวนะขนาด 1.2คูณ3มีระเบียงในตัวก็ค่อนข้างจะใช้ได้ทีเดียวนะครับ อีกห้องหนึ่งที่ผมต้องบอกนะครับ ก็คือมันจะมีห้องเป็น multi purpose อยู่หนึ่งห้องของตัวนี้ ซึ่งแน่นอนแหละสำหรับท่านที่อาจจะมีอยู่มีญาติหรือมีผู้อยู่อาศัยในห้องในบ้านหลังนี้ค่อนข้างเยอะเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนที่อันนี้สถาปนิกเนี่ยทำเป็นห้องพักผ่อนหรือ multi purpose เนี่ยในขนาด3คูณ5อันนี้เนี่ยสามารถดัดแปลงนะครับทำเป็นห้องนอนได้อีกหนึ่งห้อง สามารถจะทำห้องน้ำเพิ่มเข้าไปก็ได้ หรือถ้าไม่มีความจำเป็นก็ทำเป็น living room เป็นห้องพักผ่อนสำหรับโซนชั้นบนนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกัน และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือ เรามีห้องพระนะครับแยกเป็นสัดส่วนต่างหากอยู่ที่3คูณ 3.5 ก็ประมาณ 10.5 ตารางเมตรนะครับก็ ทั้งหมดเนี่ยแบบที่บอก 4 ห้องนอนของแบบบ้านบุรีภิรมย์ของบางกอกเฮาส์บิลเดอร์มีความหลากหลาย มีความลงตัวเหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่นะครับที่อยู่รวมกันสามารถดัดแปลงปรับปรุง apply ได้ในหลาย ๆ จุดนะครับ ซึ่งผมเมื่อเรารีวิวแบบบ้านบุรีภิรมย์มาถึงตอนนี้เราจะคงเห็นได้ว่าแบบบ้านบุรีภิรมย์เนี่ยมีถึง 6 ห้องนอน 7 ห้องน้ำนะครับข้างบนเนี่ยมี 4 ห้องนอนใหญ่ๆ มีรวมทั้ง 1 ห้องพักผ่อน ส่วนข้างล่างเนี่ยมีห้องนอนใหญ่ๆ 1 ห้อง แล้วก็มีห้องรับแขก มี living room ที่สำคัญคือมีmulti-purpose ตรงกลางนะครับที่ใช้สำหรับการทำกิจกรรมที่ทางเจ้าบ้านเนี่ยสามารถจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันของแบบบ้านได้หลากหลาย ถามผม เชียร์เลยครับ แบบบ้านบุรีภิรมย์ของบางกอกเฮาส์บิลเดอร์สุดยอดนะครับ วันนี้ผมคงต้อง จบ การรีวิวนะครับแบบบ้านบุรีภิรมย์ของบางกอกเฮาส์บิลเดอร์นะครับผมหวังอย่างยิ่งว่าสำหรับท่านที่ติดตามผมติดตามแบบบ้านที่ผมรีวิว สนใจแบบบ้านไหนนะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ หรือเข้าไปดูในเฟซของกลุ่ม Built to Build พบว่าแบบบ้านไหนสนใจนะครับ แล้วถ้ามีคน inbox มาเยอะๆ ผมจะพาท่านไปรีวิวแบบบ้านนั้นที่สำคัญอาจจะพาไปดูบ้านจริง ในแบบนั้นๆด้วย วันนี้คงต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันในรีวิวแบบบ้านต่างๆ ที่ผมจะนำเสนออีกต่อไป วันนี้ต้องลาแล้วครับ สวัสดีครับ ชอบรายการนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์รวมถึงการกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดชมและสาระดีๆ เกี่ยวกับการสร้างบ้านในตอนต่อๆไป หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ Line Official Facebook Fanpage หรือโทร 027213999 แล้วเจอกันอีกครั้งนะครับ